ร้อนเพราะว่าอากาศ
แม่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 คุณแม่คุณแม่อู้
สวยไหมคะสวยบอ
สวยแท้สวยแท้ของแท้ของแท้ของแท้ โอ้
ไหนเดี๋ยวขอ
จับหน่อยจับหน่อย
สาธุปู่เด้อ
เพชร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 หลายกะลัดนะคะอือหือเพชรหลายกะลัด
30 ปี40 ปีแล้วสร้อยเส้นนี้
โอ้โห มูลมังสังขยา
40 ปี
40 ปี
เก็บไว้
ไม่มีใครป้าเต็นมีบุญ
เพราะว่า
นะคะ
ให้พญานาคถวายให้พญานาคแล้วก็จะให้
มอบให้ป้าแตน
เป็นที่ระลึก
จ้ะ
ใช่ใช่
เป็นที่ระลึก
โอ้ย บุญมีแท้ๆเนาะ
ไปลำ
ไป
ไปล
ไปล
ไปลำ
สวยอยู่สวยอยู่
ำไปลำท่ามกลางเดือน
ไม่แต่งเลยคะจะแต่งให้
จังหวะ
แต่งสิแต่งสิ
มาแต่งมาแต่ง
สวย
ล้มหนูฟันบ่เป็นไหม
ฟ้อนบ่เป็นกับฟ้อนแบบใดก็ได้ เจ้ามีบุญ
ไหนครับ
แน่นอนเลยเฮ็ดเก่งมากเธอไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ยกมือกับไปยกขา
ทำน้ำปกเร็วมากเลยเราไม่สามารถทำได้
เขาจะให้ถือกล้องให้
เฮ้อ
ไปนางรำรอนานแล้ว
ป้าป้าป้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็กินเด้อ เดี๋ยวจ่ายให้เด้อ ว้ายก็ย่านเจ้าบ่ได้กินแล้วเนาะย่านลูกย่านหลานบ่ได้กิน
แห่ก็เชิญ
เดี๋ยวลงคลิปก่อนเดี๋ยวทำภาพหน้าปกก่อนแป๊บนึง ทองเมืองนอก20 บาทถึงลุงช่าง
ไปถ่ายแล้วแม่เบเจ้าก็นำคนเข้าไปแม่ค่อยนะเครื่องค่อยดับนะ
ทอง
อันนี้ก็มันเหมือนกับว่าจะไม่อยากเป็นใจนะจ๋าจ๋าเอาพ่อฟื้นพ่อฟื้น บังคับให้ข่อยแน่นี่เอาเบิ่งให้ข่อยแน่นี่ก้อน
ไอ้คนนี้ไม่มุดไอ้คน
ลงได้ลูกแอะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแล้วไม่ คุณน้อยไม่ไปนั่นให้คุณ เอฟเหรอ
น้อยบอก
ไม่ไปถืออะไรให้เหรอ ก็บอกให้ไป จับกล้องอะไรให้ไม่ใช่เหรอ
นี่ เอาไว้ในรถกล้อง
ต้องเอารองเท้ามาทำไม
อะไรอ่ะ
ร่มแล้วไงมีร่มอยู่แล้วไง
มีร่มอะไรอ่ะ
บอก จะภาพจะให้ใส่ลำไหม ถามเจ้าภาพก่อนไหม เออไม่ถามเจ้าภาพว่าเขาให้ใส่รองเท้าลำไหม ถามเจ้าภาพดิ
มัน
เพราะว่าเคยมาอยู่นะที่มันร้อนๆอ่ะ
ก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะใส่ได้นะ
ว่ามันร้อนมากเลย
เอาเท้าไปชุบน้ำ
ใส่รองเท้าก็ได้หรอกไม่ไรหรอกมันร้อน
มันยังบ่ด้าน
เอ้ยใช่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกมันร้อน ก็ทำตามเหตุการณ์นะเนาะ
เขาไปเห็นงาน นี่คณะสร้างไฟเดือดร้อน ต้องถามเขาตอนขยะ ไม่ได้สิแล้วเราต้องให้ แม่จะต้องสร้างเขาไว้เขาอยู่ในตรง
พ่อฟื้น
ครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
เห็นเข้าไปทุกวันนะ แต่ไม่คอมเมนต์กดให้
เออ
กลัวไม่พูดผิด
เป็นยังขอบคุณหลาย
เดี๋ยวจะบอกว่าพ่อฟื้นแม่น้อยมาเป็นกำลังใจให้นะ พ่อฟื้นเดี๋ยวเมียน้อยมาเป็นกำลังใจอีกช่วย โอ้ยตักน้ำใส่นั่งบ่ไปใส่ถุงเอง โอ้ยใส่ถุงเท้ารองเท้า
มีจะไม่มาไป ที่จะบู
ไปจะมาที่เก่า
ผู้การผู้ดอก
ไปก็ต้องใส่
ๆก็อยู่เพชรบูรณ์บ่ได้นี่
ไปอยู่บ้านเชียงรายเหรอ
โอ้
เพิ่งมา
อือ
เพิ่งไปส่งถึงอุดร จะต้องไปเที่ยวกัน
ก็สาธุสาธุนะคะที่เอ่ยนามมาแล้ว ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่สุรพินสุรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก
โอ้ฮ้อนฮ้อน
แล้วก็สี่ทิศสามทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแดนสวรรค์นี้ จงมารับรู้รับทราบแล้วก็ประทานพรให้เขาด้วย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพิ่นมาถวายสร้อย น้ำหนัก
ไปตรงแม่ไปตรงอาแม่
ก็สร้อยนะคะ น้ำหนัก 20 บาทขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ แล้วก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่เอ่ยนามไปแล้ว ขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเขานั้นหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพก็แข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเพื่อนขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคลานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเพื่อนขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปขอให้มีโชคมีลาภด้วยเถิด สาธุสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จทุกคำขอด้วย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะเอาละ
ได้ไปเสียง กลับไปละไม่
ท่านปู่เจ้าขาขอใส่รองเท้าหน่อยเด้อเพราะว่าอากาศมันเย็นเกินค่ะ
ใช้โลดใช้โลด นี่เจ้าปู่
ว่าใช่โลด
ใส่โลดใส่โลด
ได้เลยไม่เป็นไรหรอกมันร้อน